สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ช่องทองคำเขียวอยู่เนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมว่าสิพามาเบิง ปูครับ อาชีพเลี้ยงปูนา หลายคนที่เพิ่นเลี้ยงและเพิ่นประสบความสำเร็จนะครับเพิ่นก็มีแม่พันธุ์ปูมาขายนะครับ เป็นแม่พันธุ์ปู ขายกัน แรกๆคู่ละร้อยเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่คู่ละแปดสิบบาทนะครับก็ถือว่าเป็นกระแส พอสมควรนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับทองคำเขียวนี่ สิลองเลี้ยงเลี้ยงอีปู ก็สั่งซื้อเพิ่นให้กันครับกิโลละร้อยครับสนับสนุนจากพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮานะครับ ให้เพิ่น ไปก้นอีปูมาให้นะครับก้นอีปูมาให้เพิ่นขายโลละร้อยครับ บ่แม่นคู่ละร้อยเด้ครับก็ลองเลี้ยงปูนาเบิ่งครับว่านี่เป็นจังได อันนี้เป็น บริเวณที่ที่เลี้ยงปูนานะครับ พอดีมันมีน้ำนะครับมีน้ำอยู่ว่าสิปล่อยปลาในหน้าเขาลองเบิ่ง นะครับในส่วนที่เฮาสิเลี้ยงปลา ที่เฮาเฮ็ดนาปีที่แล้วนะครับ เป็นแปลงนาประมาณ งานเคือง งานน้อยๆนะครับ ถ้าสิถามว่า <laughs> ปูที่ปล่อยไปนี่ปีหน้าสิเหลือบ่ อันนี้ตอบบ่ได้เด้ครับอันนี้ตอบบ่ได้ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ลองเบิ่งว่าสิเหลือบ่ครับนี่ครับสองกิโล ถ้าเขาเลี้ยงปูแม่หลายตัวมันก็สิโอกาสรอดก็สิหลายนะครับ ขยายพันธุ์น่าสิมีหลาย แต่ได้ยินเพิ่นว่าปูตัวผู้นี่ถ้าผสมพันธุ์แล้วก็มักสิเสียชีวิตนะครับก็มักสิเสียชีวิต ก็คือตายนะครับส่วนตัวแม่ก็สิเลี้ยงลูกต่อไปนะครับ อันนี้ก็เลยมาปล่อยลองเบิ่ง ว่าปีหน้าสิสิเหลือบ่นะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันสิขยายพันธุ์ได้ขนาดใดนะครับแต่ขึ้นอยู่กับน้ำน้ำนะครับ น้ำที่ว่ามันถ้ามันมีปุ๋ยมีสารเคมี ก็สิเลี้ยงยากแน่นะครับ แต่ว่าหน้าบ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่สารเคมีนี่ครับบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า ก็รอเบิ่งนะครับ อันนี้ผมถ่ายคลิปสั้นๆไว้เบิ่งเดี๋ยวผมเก็บปูลงหน้าอีกก่อนครับ เอาเอาน้ำในบ่อ สูบเลี้ยงเพียงหนึ่งแล้วก็เลยใส่ประดานเลี้ยงไว้อีกนะครับ นี่ไป ซื้อปูนามาครับ <laughs> ให้พี่น้องในบ้านครับเป็นไปขุดปูมาขายครับ ขุดปูหารายได้เสริมครับเป็นกิโลละร้อยได้ครับ ปูนา ปูนาคาเก ตัวละร้อย เอิ้นโลละร้อยครับจะเลย สั่งน้ำเพิ่นมาปล่อยเบิ่งว่า มันสิอยู่บ่ครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่กระซังไว้ดอกครับ ไปสั่งปูนามาปล่อยใส่ใส่บ่อไว้อีกครับ นี่เป็นปูตัวเมียนะครับ ปูตัวเมียที่มีท้องแบบนี้ นะครับ ปูตัวเมีย นี่คือท้องของปูตัวเมียนะครับ หงายท้องให้เบิ่ง พ้นบ่หงายให้ นี่ครับ ปูตัวเมียที่มีท้องแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็ได้ปูตัวเมียมาหลายอยู่ครับ กำลังเป็นกำลังกำลังเป็น หลายอยู่ปูตัวเมียส่วนใหญ่ นี่ขุดหูอยู่มีแต่ปูตัวเมีย ที่เห็นเห็นมากนะครับ ตัวผู้มีหน่อย ตัวผู้นี่สงสัย ตัวนี้ครับตัวผู้ครับ นี่ครับตัวผู้ นี่ครับปูตัวผู้ที่มีท้องแบบนี้ครับ ท้องแบบนี้ นี่แน่อยู่ครับนี่ครับ ปูตัวผู้ ปูตัวแม่ ถ้าเป็นปูตัวแม่ มีลักษณะ มีลักษณะแบบนี้ครับ เป็นปูตัวแม่นะครับ หลายตัวครับ อ่าเป็นปูตัวผู้ทั้งซ้ายนี่ทั้งซ้ายนี่คือปูตัวผู้กล้ามที่ใหญ่ๆครับท้องก็จะเห็นชัดเจนนะครับที่มีเป็น ร่องผ่าเคิงครับ แต่ว่าปูตัวแม่ จะเป็นคล้ายๆกับเปลือกนะครับเปลือกฝาปิดไว้นะครับ นี่เป็นปูตัวตัวแม่นะครับ กล้ามน้อยๆสองกล้ามครับ นี่เป็นปูตัวผู้นะครับ ลองหงายไปก่อนครับให้ตาย ปล่อยปล่อยไปครับลองเลี้ยงเบิ่งเป็น เลี้ยงเป็นอาชีพเสริมอีกเบิ่งครับนาเลี้ยง นะครับ ปล่อยปล่อยลงไป ก็ไปซื้อมาจากที่เพื่อนไปขุดแล้วครับ เพื่อนไปขุดมาขายกิโลละร้อย เพราะว่าแม่พันธุ์ที่เพิ่นเคย เคยเห็นเพิ่นขายในอินเทอร์เน็ตขายหลายตัวละแปดสิบบาทแน่ตัวละร้อยแน่นะครับ คู่ละแปดสิบแน่คู่ละร้อยแน่นะครับ อันนี้ก็ ก็บ่รู้มันสิทำไหนบ่แต่ว่าคิดเป็นโลนะครับ โลละร้อย ก็ถือว่า เอามาปล่อยให้มันอยู่ในธรรมชาติเบิ่งครับ สูบน้ำใส่ไว้ สูบน้ำใส่ไว้จากบ่อใหญ่นะครับ ปล่อยปูลงไป ลองเลี้ยงมึงย่างไปทั่วได้ปะนี่เพิ่นว่าอ้าวปล่อยไว้จั่งซี้มันสิยังบ่ล่ะครับว่าซั่น ก็บ่แน่ใจคือกันครับ ปูบ่ตัวใหญ่ปานใดครับ เป็นปูนาแล้งที่ขุดรูอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวละบาทเด้ครับคันเพิ่นขายกันตัวละบาท ตัวละบาท บางช่วงก็สองบาทสามบาท บางทีก็โลละร้อยใหม่ๆโลละแปดสิบช่วงเกี่ยวข้าวใหม่ๆ หลังมาหันเดือนหนึ่งก็โลละแปดสิบโลละร้อย มาขึ้นมาเรื่อยครับ ทีนี้หายากแล้วครับ ปูปูนา ไปกลมาขายกับบ่มีแล้วบ่มีหม่องให้กลนะครับ ซื้อมาลองปล่อยไว้เบิ่งครับมาเทียมันเหลือ มันขยายพันธุ์ ไปเรื่อยๆเบิ่งครับ ถ้าหากว่าได้ผล เป็นจังไดนะครับก็สิ นำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับแต่ว่าก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่า ปูมันอยู่ในช่วงหน้าแล้งครับ ปูหน้าแล้งนี่ก็คือไปขุดมานะครับอยู่จังไดอยู่จังไดกินจังไดก็บ่แน่ใจ แต่ก็สร้างสภาพแวดล้อมให้มันมีหญ้ามี ปลาน้อย มีกุ้งนะครับเศษอาหาร บางที่เพิ่นว่าตกอ่าหนึ่งเขาข้าวเย็นนะครับข้าวเหนียว ข้าวสวยข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่ก็ได้เอามาหว่าน มาโรยไว้ข้างๆบ่อให้ให้ปูกิน ลองติดตามเบิ่งเนาะครับว่า สินำเสนอไปเรื่อยๆนะครับว่า มันสิได้ผลจังไดสำหรับเอาปูนามาปล่อย คนเขาว่ามันเลี้ยงได้บ่ เห็นว่าเพิ่นเลี้ยงบ่ได้น้อยมันบ่ย่างหนีเป็นเด้ว่าซั่น เลี้ยงใส่บ่อปูนเนาะมันหนีบ่ได้ แต่นี่ปล่อยใน ในงานหน้าเลยครับนี่งานหนึ่ง บางตัวก็หงายท้องเสียเดียวมัน ไปทางเขาหลดดิ <laughs> ว่าบ่ทันได้ไปครับหงายซื่อๆอืม ก็ไป เดี๋ยวผมสินำเสนออีกเป็นระยะระยะนะครับ มีน้ำก็ได้อยู่บนบกก็ได้ครับปูนี่ อ่าไปเฮ็ดแนวกิน หลายๆชนิดนะครับไปปิ้ง เอาไปป่นเอาไปเฮ็ดน้ำพริกปู เอาไป เอ่อเฮ็ดแก้วก็ได้นะครับแซ่บกินกับตำบักหุ่งก็ได้ กินสดๆก็ได้ผู้มักกินสด ผู้บ่ย้านโรคพยาธิ แต่ต้องเป็นปูน้อยนะครับ มีหลากหลายเมนูครับปูปูนานี่ เมนูของปูนานี่มีหลากหลาย แต่ว่าอันนี้เลี้ยงไว้สักก่อน เพราะฉะนั้นเราเลี้ยงไปเฮ็ดกินนะครับ เลี้ยงไว้ก่อนบางตัวก็ เหงาแล้วก็คือ อาการรอแร่แล้วทางเขาแล้ว <laughs> ไปทางเขาแล้ว บางตัวก็พุ่นละครับแต่ก็เบิ่งก่อนตอนขึ้นปล่อยไว้มันน่าสิไปได้อยู่ ลองเฮ็ดเบิ่งให้หน้าผู้ใดมีให้หน้าอยู่ เอ่อใกล้ๆบ้านก็ลองหามาปล่อยเบิ่งครับ กิโลละร้อยนะครับ ซื้อมาปล่อยโลละร้อย ลองเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดแล้วมันสิเป็นจั่งใด อันนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าหม้องนี้สิบ่ไถนะครับ คิดว่า สิเลี้ยงปลาเลยเอาปูมาปล่อยไว้ก่อน ปลาก็ปล่อยส่วนตัวน้อยๆปล่อยไว้อยู่กับกุ้งนะครับ อ่า สิบ่ไถ แต่ว่าดินมันนั่นมันเป็นดินลุ่มๆอยู่เอาปุ๋ยเอาหยังเอาขี้งัวเอาใบไม้ใส่ไว้แช่ไว้เอาเฟียงแช่ไว้ หว่านกล้าก็สิมาปักดำหมดเลยนะครับลองเบิ่งว่า ที่ได้ผลทำใดนะครับแล้วก็เอาปูมาปล่อยไว้นี่แหละ ที่จะกินกันดีแท้บุ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ตอนนี้มาปล่อยแล้วประมาณสองโล รอบก้อนนี่สองโลครับเป็นสี่โลแล้วครับ น้ำนี่ได้มาจากน้ำบาดาลนะครับเป็นน้ำบาดาล น้ำคลองที่แรกใส่น้ำคลองอยู่ครับ คือน้ำฝนนั่นแหละใส่ในบ่อใส่คลองไว้บัดนี้ กระสูบขึ้นมาให้มัน เอ่อแช่ เฟี้ยงแซ่ใบไม้ที่มันเน่ามันหยังก็เพิ่มเติมก็คือเอาท่อบาดาลเพิ่มตอนกลางวันนะครับเพิ่มน้ำเรื่อยๆบ่ให้มัน บ่ให้มันลดบ่ให้มันหมดนะครับ สวัสดีครับ นี่เป็นปูตัวผู้ครับ กล้ามโค้งง่ายๆครับ นี่คือปูกล้ามโค้งปูตัวผู้ครับ อ่า ข้างหลังเขาจะเป็นจังซี่ครับ ปูกล้ามโค้งนี่ปูตัวผู้ ข้างล่างเขาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับจะเป็นยาวๆแบบนี้ครับ ที่บ่งบอกถึงเพศครับ เป็นเพศชาย เป็นตัวผู้ครับ ส่วน อ่า ตัวเมียนี่ ตัวเมีย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเมียเป็นแบบนี้ครับ นี่คือปูตัวเมีย มีกล้ามเหมือนกันครับ แต่ว่ากล้ามเขาที่น้อย ถึงว่าใหญ่ครับ กล้าม กล้ามที่น้อยๆ บ่ได้กล้ามใหญ่ นี่กล้ามใหญ่เห็นไหมครับ กล้าม กล้ามใหญ่ทั้งข้างหนึ่งข้างหนึ่งน้อย อันนี้ที่ข้าง ข้างหนึ่ง เอ้ย ที่กล้ามน้อยทั้ง กล้ามน้อยทั้งสองข้างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่งไปให้เพิ่งไป นี่ครับ อันนี้ที่กล้ามใหญ่ แบบนี้ นี่ครับ ท้องไว้เป็นจังซี่ครับ ตัวเมีย เอาหงายท้องใส่กัน ครับ ตัวเมีย บ่ได้รังแกมันนี่ครับ สิให้เบิ่ง เอื้อ เอื้อ หนีบ เอื้อ เออ ซอยกันก็เป็นตัวละ นี่ นี่ครับ นี่ครับ กล้ามตัวเมีย เพื่อนท้องนี่เป็นนี่ครับ เป็นเปเป บ่มีเส้นครับ อันนี้ที่เป็นกลม เป็นแบนๆเลยครับ เปิดซอยกันก็เป็น เอื้อ นิบนิบนิบ เป็นแผ่นใหญ่ๆครับ นี่แผ่นใหญ่ๆ นี่ตัวผู้จะมีเส้นกลางๆ นี่เป็นเพศแม่ครับ เพศตัวเมียครับ เป็นปูตัวเมียครับ อันนี้เป็นเพศ ปูตัวผู้ครับ เพศผู้ เห็นว่าครับ บ่ทันได้ตายดอก นอนเสือสลบ <laughs> บ่ทันได้ บ่ทันได้ตายเลยครับนี่ เพิ่นนอนในทายเพิ่นว่า เออ ทายซะ ทายนะ นี่ครับ ตัวเมีย แบบนี้นะครับ ข้างล่าง ใครไม่รู้นะครับ นี่เป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้เป็นแบบนี้ จะมีกล้ามใหญ่ๆ เป็นตัวผู้ ส่วนตัวเมียจะกล้ามเล็กนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตายครับ นี่ นี่ที่เขาใจว่าปูตายเพราะแม่นเนี่ย เป็นปูไต ปูไตแล้ว เอาเดินครับ เดิน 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 ปูนี้ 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 ปีว่าอีกแหละ เอาครับ นี่ครับ ไปเสียหน้าไว้ จนว่าเขาบอกว่าอีปูก็เปลี่ยนมาแล้วว่า <laughs> อ่า นี่ปูหน้า โอ้ มีปลาดุก ปลาหมอ ปลาเข็งนะครับ ปลาช่อน ปลาดุก กบ ปลานิ่น นี่นะ นี่คือปูครับ หลายครับ ปูนี้ ปูนี้ ลองมาได้เพียง เพียงดีกับสิบก็จะ <laughs> หลายครับ ปูน้อย กินก็ได้ ขายก็ได้ครับ หรือไปปล่อยก็ได้ครับ ปู นี่แหละก็น้อยหน้า บ่ใส่ อ่า ฉีดยาฆ่าหญ้า ก็สิมีสัตว์ สัตว์ อ่า ท้องนาเราเกิดขึ้นนะครับ เป็นปู ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็รู้แล้วว่าเออใส่สารเคมีก็คือใส่ปุ๋ยอยู่ใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ธรรมดา แต่ว่าก็บ่ได้ปริมาณหลายดอกใส่น้อยๆน้ำมันหลายก็ละลายกันไป แต่ว่าถ้าให้ดีก็คือบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ใส่ ปลานะครับเลี้ยงปลาในนาข้าวไปเลย เนาะครับเนาะอันนี้มื้อนี้มาฝากส่ำนี้ก่อนครับอีปูครับปูหลายครับ ให้ปูกำโคก็มีครับ ถ้าถ้าถ้าเป็นนาแล้งนี่ขายตัวละบาทนะครับ ปูนี่ ครับผมครับปูใส่ปูดองใส่เผ็ดปูดองก็ได้หรือว่า สิเอ่อกี้ปูย่างปูหยังก็เฮ็ดไปครับ ตามเมนู แซ่บๆกินกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง อ่ะส่ำนี้นะครับ ผม เดี๋ยวมื้อรุ่นผมถ่ายเบิ่งใหม่อีกครับ